สวัสดีครับขอบคุณลูกค้ามากครับนี่ก็เป็นจัดส่ง SNOW WOLF นะฮะรุ่น SW ศูนย์สองห้า นะครับรุ่นนี้กระบอกใหญ่หนักมากฮะยิงก็ดีด้วยนะครับแต่จะไม่มีกล้องกับขาซ้ายให้เราจะมีตัวจับฮะเป็นรุ่นของเขานี่โปรโมชั่นก็แถมให้เลย ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมไป สองพัน นัดนะครับแล้วเป้าเป้าสิบแผ่นนะครับแล้วก็มีคูปองลุ้นรางวัลนะฮะก็ลุ้นวันที่ สามสิบ กันยาเนาะ โอเคนะครับตัวปืนเดียวเราทำการทดสอบยิงให้ดูนะฮะ ในกล่องมีอะไรบ้างก็ตามที่แนะนำลงรีวิวไปเนาะจะมี speed loader ให้นะฮะ ครับมี speed loader ให้เนาะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราโอ้ยเดี๋ยวเราจะเอาใส่ไปด้วยกันนะนี่มีเวลาไม้แบบลำกล้องเวลาลูกติดนะฮะ มีคู่มือให้นะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็ทำการทดสอบยิงได้หรือเปล่ามี magazine ใส่ไว้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยฮะมันยิงง่ายมากเลยฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะยิงระยะไกลหน่อย ใกล้ๆครับ โอ้โหแรงมากสุดยอดเจ๋งมากเลย โอเคนะฮะเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ <laughs> สนใจก็ที่ร้านบีกันเราก็ เราพร้อมจัดส่งทุกวันนะครับโอเคไม่มีวันหยุดนะครับใครสั่งซื้อก็จัดส่งทันทีครับหายห่วงครับ สินค้าตามสเปคคุณภาพครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ